ท่านนายกครับในประเด็นวัคซีนเนี่ยท่านนายกอยากจะพูดอะไรกับประชาชนบ้างครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนชาวลำปางทุกคนนะคะว่าเมื่อวานนี้ทางอบจ.ลำปางก็ได้เปิดระบบลงทะเบียนแล้วก็พบว่ามีปัญหานะคะก็ทำให้พี่น้องประชาชนประสบความลำบากในการที่จะเข้าระบบนะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องขออนุญาตชี้แจงว่าเนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยค่ะมันเป็นการเปิดระบบจองแบบเก็บตกเนาะไม่ได้เป็นจำนวนที่มากนะคะแล้วรอบเก็บตกนี้ก็คือรอบที่เราได้คัดมาจากรอบแรกซึ่งเราเปิดให้จอง ห้าหมื่น คนก็ได้จองเต็มไปละในรอบแรกนะคะทีนี้รอบนี้เนี่ยก็คือเราคัดคนที่ซ้ำซ้อนที่ฉีดวัคซีนอะไรออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือยอดจองยอดคนที่เหลืออยู่ประมาณหลักพันนะคะ
อืม
หลักพันเนี่ยเราก็ได้แบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนแรกเราก็ได้จัดสรรให้กับอสมซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าและเราก็เห็นความสำคัญจำเป็นในการทำงานซึ่ง ลักษณะการทำงานก็มีความเสี่ยงสูงนะคะก็ได้จัดสรรตรงนั้นให้ไปกับสิบสามอำเภอเหลืออีกส่วนหนึ่งก็ ต้องเรียนว่าประมาณ สี่พัน กว่าคนเท่านั้นนะคะ
อืม
ที่เราเปิดระบบจองเมื่อวาน
ครับ
ในขณะที่ความต้องการเนี่ยก็มีมากมากมากเกินต้องขออนุญาตเรียนว่ามากเกินความคาดหมายของทางอบจ.นะคะ จากสถิติที่เราดูเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้เราเปิดให้จองประมาณ สี่พัน กว่าคนแต่มีผู้เข้าระบบจองประมาณแสนกว่าคน
ครับ โอ้โฮครับอืม
อ่าคือสัดส่วนมันไม่ได้กันเลยถ้าเทียบกับการจองรอบแรกอันนั้นเรามี
อืมครับ
ยอดจองให้ได้จำนวน ห้าหมื่น คนเข้ามาจองประมาณ หกหมื่น กว่าคนเพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยมันต่างจากรอบแรกเยอะมากนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ระบบมีปัญหาในช่วงต้นๆนะคะก็ต้องเรียนว่า เราเปิดระบบจองตอน สิบโมง เต็มภายใน หกเจ็ด นาทีเท่านั้น
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้ประชาชนหลายท่านก็อาจจะ มีความผิดหวังนะคะเพราะว่าคาดหวังรอคอยกับการจองวัคซีนของอบจ.ก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอกราบขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงในตอนนี้เลยนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ หน้าที่ในการจัดสรรวัคซีนเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหน้าที่พื้นฐานเนาะของรัฐบาลนะคะจริงๆแล้วประชาชนควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับวัคซีนเท่ากันทุกคนไม่ควรจะต้องมาแย่งกันลงทะเบียนหรือว่าบางคนได้บางคนไม่ได้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าการบริหารจัดการที่ผ่านมาเนี่ยทำให้จำนวนวัคซีนที่เข้ามาที่จังหวัดลำปางมันก็มีจำนวนไม่เพียงพอกับความต้องการก็เลยเป็นที่มาว่าอบจ.ลำปางก็เลยอยากจะเข้ามาช่วยดำเนินการตรงนี้นะคะเพื่อที่ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเติมเต็มวัคซีนให้กับทางจังหวัดนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะจัดสรรให้ครบถ้วนทุกจำนวน ประชากรอยู่แล้วนะคะเราก็ทำได้ตามศักยภาพงบประมาณที่ทางอบจ.มีอยู่นะคะซึ่งเราก็ได้สั่งจองไป หนึ่งแสน โดส ห้าหมื่นคนอันนั้นก็เป็นเงินงบประมาณประมาณเกือบเก้าสิบล้านบาท ก็ถือว่าเป็นงบประมาณในส่วนที่เราพอที่จะจัดสรรให้ได้นะคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันช่วยจังหวัดให้ได้มีวัคซีนเข้ามาบริการกับประชาชนนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นวัคซีนหลักที่เราจะจัดเข้ามาเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดำเนินการนะคะ ทีนี้เมื่อจำนวนวัคซีนเข้ามาในจังหวัดเราไม่เพียงพอเนี่ยค่ะก็ต้อง ข้อแรกก็คืออยากจะขอเรียกร้องไปทางรัฐบาลนะคะว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตสุขภาพของประชาชนนะคะก็ควรที่จะจัดสรรวัคซีนมาให้เพียงพอกับจำนวนประชากรนะคะหรืออย่างน้อยๆก็ต้องคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรซึ่งจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องเรียกร้องจริงๆเลยว่าช่วงนี้ก็มีปัญหาเรื่องการจัดสรรวัคซีนมากรัฐบาลก็ควรจะเปิด โอเพ่น ให้กับบุคคลหรือว่าหน่วยงานองค์กรรวมทั้งภาคเอกชนต่างๆที่ต้องการจะนำเข้าวัคซีนเนี่ยนะคะควรจะเปิดแบบเสรีเลยเพื่อที่จะให้ทุกคนช่วยกันนะคะไม่ใช่ปิดกั้นแบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันเลยทำให้เป็นที่มาของปัญหานะคะทำให้วัคซีนมีน้อยไม่ตรงกับความต้องการ ในส่วนของจังหวัดลำปางเองก็ต้องขอความร่วมมือนะคะจากทางองค์กรปกครองท้องถิ่นอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครลำปางเทศบาลนครเขลางหรือว่าเทศบาลอื่นๆซึ่ง มีความพร้อมมีขนาดใหญ่และมีศักยภาพทางด้านงบประมาณที่จะสามารถดำเนินการได้ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาช่วยเหลือกันนะคะเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับวัคซีนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆยิ่งช่วงนี้เรื่องโรคระบาดกำลังเริ่มจะเข้าสู่จุดสูงนะคะเพราะว่าเชื้อที่เข้ามาก็เป็นเชื้อที่อันตรายแล้วเราก็ไม่ทราบเลยว่าคนที่เดินผ่านเราไปมาเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่านะคะก็มีการพัฒนาของตัวเชื้อโรคอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องวัคซีนก็เป็นเรื่องสำคัญมากอบจ.ลำปางก็ได้พยายามเต็มที่ค่ะที่จะทำในส่วนที่เราสามารถทำได้ตามศักยภาพที่เรามีอยู่นะคะเราก็ได้พยายามทำเต็มที่ก็ เมื่อวานนี้ก็มีปัญหาก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องเรียนว่าทีมงานอบจ.ทุกท่านก็ได้ช่วยกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็เต็มที่นะคะตั้งแต่เราเปิดจองวัคซีนมาเนี่ยก็ทำงานกันหนักมากนะคะทีมอบจ.ลำปาง ทั้งการรับโทรศัพท์ซึ่งตอบคำถามจากประชาชนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าค้นหาชื่อตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการสอบถามมาเยอะนะคะก็ต้องเรียนขอความเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราก็น้อมรับทุกคำติชมนะคะทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาในใน Facebook และแจ้งให้เราทราบว่าปัญหาเกิดยังไงนะคะเราก็จะพยายามพัฒนาเรื่องของการทำงานของเรานะคะแต่ว่าก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะมันก็มีปัญหาเรื่องของจำนวนสัดส่วนที่ไม่ตรงไม่มันไม่ balance กันนะคะทำให้เกิดปัญหาขึ้นยังไงก็ตามก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะก็ได้โปรดให้ความเข้าใจเรานะคะ ในส่วนของอบจ.ลำปางเองก็พร้อมที่จะปรับปรุงการทำงานแล้วก็เพิ่มให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะสามารถให้บริการกับประชาชนทุกท่านได้เต็มที่มากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นายกครับอีกนิดนึงนะครับถ้าผมเป็นประชาชนนะผมเป็นตัวแทนของประชาชนอยากจะพูดว่าท่านนายกครับ มีจัดรอบสามไหมอย่างเงี้ยเราจะมีรอบใหม่ไหมครับท่านนายกครับ
อันนี้ก็คงต้องเรียนว่าอาจจะต้องดูตามสภาพการนะคะเพราะว่าการที่เราเปิดจองวัคซีนรอบแรกเนี่ยค่ะเราก็ใช้เวลาประมาณเกือบสามเดือนสองเดือนครึ่งตั้งแต่วันแรกที่จองนะคะคือจองไปตอนต้นเดือนมิถุนายนกว่าจะได้วัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนเนี่ยก็ประมาณกลางเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นก็ใช้ระยะเวลาอยู่ซึ่งถ้าสมมติเราสั่งจองไปวันนี้รอบรอบเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็กว่าจะได้วัคซีนมาก็คิดไปอีก สองถึงสาม เดือนนะคะซึ่ง คิดไปแล้วเนี่ยในช่วงนั้นก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีวัคซีนของรัฐบาลเข้ามาในพื้นที่ ปริมาณมากขึ้นแล้วซึ่งณจุดนี้เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนวัคซีนที่เข้ามาเนี่ยจะมากน้อยเท่าไหร่แต่ก็คาดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกเยอะเพราะว่าตามข่าวสารเนี่ยก็คือมีการนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์ มาเยอะอยู่นะคะแล้วก็วัคซีนอื่นๆที่จะตามเข้ามาเนี่ยก็เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราก็จะดูตามสภาพการว่าถ้ายังมีความจำเป็นถ้าหากว่า ตัววัคซีนไม่เข้ามาตามที่คาดหวังตามกำหนดการก็เป็นไปได้ที่อบจ.อาจจะพิจารณาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนว่าเราก็ต้องดูตาม งบประมาณที่เรามีด้วยนะคะ ล็อตแรกที่ทำไปเนี่ยก็ถือว่าเราได้จัดสรรงบประมาณเต็มที่ถ้าจะทำรอบต่อไปก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะจัดได้มากเท่าเดิมนะคะก็อาจจะเป็นแค่ช่วยเข้ามาเติมในส่วนที่ขาดนิดหน่อยเท่านั้นเองซึ่ง ดูแล้วก็คิดว่าวัคซีนของทางรัฐบาลก็อาจจะเข้ามาได้เยอะอยู่นะคะอันนี้ก็ขอขอเรียนว่าเดี๋ยวเราจะดูตามสภาพไปอะค่ะ